นี่ครับ ตอนนี้กำลังซื้อดินทรายนะครับนะครับนะครับ กำลังซื้อดินมาเติมนะครับเติมคุกเนื่องจากว่าคุกกลัวว่า หน้าร้อนอย่างนี้ครับจะแตกก็เลยต้องซื้อดินมามา มาเพิ่มนะครับมาเติมคุก นะครับ อ่ะตอนนี้เติมไปแล้วบางส่วนนะครับ นี่ครับเติมทรายเติมดินไปแล้วบางส่วนนะครับแล้วก็ใส่คุกตัวนี้ นี่ นี่ครับเริ่มแล้ว อันนี้กำลังแตกเลยต้นกำลังแตกสวยเลย นะครับก็เติมไปบางส่วน นะครับยังเติมไม่หมด อ่ะดูลำต้นครับ